Hi Hi สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับแนวทางช่องในอนาคตนะคะว่าจะมีการเราอย่าเพิ่งร้องลูกอย่าเพิ่งแป๊บนึง จะมีแนวทางในการอัปเดตช่องยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยใน YouTube นะคะ ก็จะเปลี่ยนจากการ live stream ใน YouTube ไป live stream ใน Twitch เป็นส่วนมากนะคะ ส่วนที่สองคลิป Short ควีนจะลงคลิป Short เหมือนเดิมทุกอย่างใน YouTube นะคะ แล้วก็จะลงใน TikTok ด้วยเนาะ ส่วนที่สามนะคะ Twitter ก็ยังจะกลับมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ส่วนที่สี่นะคะจะงดลงตารางไลฟ์นะคะ เพราะว่าส่วนมากไลฟ์ของควีนจะมาไม่ค่อยตรงเวลาสักเท่าไหร่ก็เลยเอ่อเราจัดการบริหารเวลาได้ไม่ค่อยดีมากนักก็เลย จะเปลี่ยนจากการทำตารางไลฟ์เป็นแจ้งเตือนภายในหนึ่งชั่วโมงแทนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแผนงานที่ควีนวางเอาไว้เพื่อให้มันสะดวกต่อการค้นหา แล้วก็สะดวกต่อเวลาพักผ่อนของควีนด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ยอมรับเลยว่าธุระเยอะมากจริงๆทุกคนทำให้เวลาในการที่จะมา live stream ใน YouTube ค่อนข้างน้อยมากๆ ก็อาจจะทำให้ทุกคนลืมได้ แล้วก็อ่าทำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ควีนก็เลยตัดสินใจที่จะทำเป็นแบบใหม่ก็คือแบบที่ควีนอธิบายไปข้างต้นนี้นะคะ ส่วนช่อง Twitch นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางนี้เลยนะ ส่วน TikTok ก็ติดตามได้ทางนี้เช่นกันนะคะ ก็ยังไงก็จะอัปเดตเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับความคืบหน้าในช่องทางต่างๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคน เจอกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาเสมอนะ เจอกันนะอี